กราบเรียน ท่าน <coughs> ประธานที่เคารพ ผมนายแพทย์เจตศิลาธรานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ ที่ผมจะอภิปรายเนี่ยเป็นประเด็นที่เพิ่ม ตัวของทาง ท่านเลขาคงไม่ต้องตอบนะฮะ เป็นประเด็นที่ฝาก นะครับ เพราะว่าพอดี อ่านเจอในหน้า 218 เรื่องการพัฒนาโปรแกรมสติขับเคลื่อนสร้างเสริมสุขภาวะองค์กร ประกอบกับที่เพื่อนสมาชิก ได้ อภิปราย ถึงประเด็นสวดมนต์ข้ามปีซึ่งทางฝ่ายสสส.ก็ตอบไปแล้วนะครับก็ไม่ได้ติดใจอะไร ประเด็นของผมเนี่ยจะดูว่าเล็กก็เล็ก จะว่าใหญ่มันก็ใหญ่ นะครับเพียงแต่ว่าทางสสส.เนี่ย อาจจะมอง ข้ามประเด็น ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยไปเพราะว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใด ในเอามาถึงหน้า 218 ก่อนเรื่องการพัฒนาโปรแกรมสติขับเคลื่อนสร้างเสริมสุขภาวะองค์กร อันนี้จัดทำโดย ต้องวัตถุประสงค์ต้องการให้ สถานประกอบการและโรงเรียนให้มีสุขภาพจิตที่ดี นะครับ ซึ่งผู้ริเริ่มโครงการเนี่ย ก็คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภาวินีเพชรสว่างอาจารย์ประจำคณะสาขาวิชาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คณะ ชื่อเดียวกันสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นะครับ ซึ่งเหมือนกับเป็นโครงการนำร่อง แต่ ในความ รู้และก็ความเชื่อของผมเนี่ย ผมว่าเรื่องสติ มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ แล้วใหญ่มาก นะครับ ท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าสมาธิ นะครับ สมาธิเนี่ยเป็นเรื่องที่ จิตรับรู้อารมณ์ แต่สมาธิ ต้องเป็นเรื่องที่ติดตามจิต ควบคุมจิตซึ่ง ถือว่ามันเรื่องที่ใหญ่กว่า เรื่องสมาธิด้วยซ้ำ ท่านเคยได้ยินคำว่าสติมหาสติปัฏฐานสี่ไหม นะฮะกายเวทนาจิตธรรมาสติปัฏฐาน มันเรื่องใหญ่มากนะครับ แล้วเรื่องอย่างนี้เนี่ย มันประกอบเข้ากับการทำสมาธิ คำว่าสมาธิมันไม่ใช่คำที่ใช้เฉพาะศาสนาพุทธ ถ้าเราเปิด Google นะครับเราจะพบคำว่าสมาธิเต็มไปหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นจึงถือว่าเรื่องของการทำสมาธิที่ผูกโยงกับเรื่องโครงการที่ท่านทำเรื่องสติ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ทำไมครับ ผมยกตัวอย่างนะฮะ อาจารย์มั่น ภูริทัตโตหรือทัตตเถระ ท่านได้รับการยกย่องเป็นบุคคลดีเด่น ของยูเนสโก ในปี 2563 และ 2564 นะครับ ร่วมกับ สมเด็จ พระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส หลวงปู่มั่นเนี่ยท่านมีชื่อเสียง ในการทำ สมาธินะครับ แล้วก็สืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ สมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับ หลวงพ่อวิริยัง นะครับวัดธรรมมงคลซึ่งท่านเพิ่งสิ้นไปนะครับ ท่านก็ทำโครงการต่างๆมีตั้ง200 กว่าสาขา มีสาขาในต่างประเทศด้วย นะครับ ท่านทำด้วยเงินของพุทธศาสนิกชนที่เชื่อมั่นและศรัทธา ในตัวของท่านและศาสนาพุทธ นะครับ เพราะนั้นการแพร่หลายตรงนี้มีลูกศิษย์ เป็นแสนหลายแสนคน ทำไมสสสเนี่ยควรจะเชื่อมโยงในเรื่องของการทำสมาธิซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าเรามีความเชื่อว่าผู้ที่จะทำสมาธิเนี่ยจะต้องยึดมั่นในศีลห้าอย่างน้อย คนที่ยึดมั่นในศีลห้าและปฏิบัติตัวจริงเนี่ย ปัญหาที่เกิดในสังคมไทยทุกวันนี้มันไม่เกิดหรอกครับ เพราะนั้นนี่คือ ต้นทางที่เรานำไปสู่สังคม ที่สงบและสันติ โดยเฉพาะ คนไทย แต่เรื่องอย่างนี้เนี่ยท่านก็มันก็มีคนทำอยู่แล้ว เรื่องของโครงการฝึกจิตสมาธิมีทั่วประเทศมีโครงการต่างๆผม ต้องการให้ทางสสสเนี่ย ให้ความสำคัญ และเห็นความสำคัญ ของเรื่องนี้ แล้วก็พยายาม ทำให้มันเป็นโครงการคือเชื่อมโยงสิ่งที่เขาทำอยู่แล้ว แล้วก็ทำในโครงการต่างๆ ผมยกตัวอย่างเช่น โครงการสักขษาสมาธิ ที่หลวงพ่อวิริยังเนี่ยสมัยที่ท่านมีชีวิตเนี่ย ท่านทำกับนักโทษในเรือนจำ ผมเคยอภิปรายในสภาแห่งนี้มาแล้ว นักโทษในเรือนจำเนี่ยเป็นเป้านิ่ง เขา ถูกบังคับให้อยู่ในเรือนจำด้วยโทษที่เขารับมา เพราะนั้นการที่ทำให้เขามีเวลาว่างแล้วใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ การทำสมาธิเนี่ยซึ่งหลวงพ่อวิริยังได้ทำมาแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วในบางส่วน ผมคิดว่าโครงการในลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันจะเกิดประโยชน์กับคนไทยเป็นอย่างมากแล้วโครงการ สั้นๆชินสาสมาธิวิทันตสาสมาธิผมเพียงแต่ยกโครงการต่างๆขึ้นมาเป็นโครงการเล็กน้อย ในวุฒิสภาเองสำนักเลขาธิการ สมาชิกวุฒิสภานี้ท่านก็มีชมรม ชมรมที่ทำเรื่องของ การทำสมาธินะครับ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้ร่มของสถาบันพลังจิตานุภาพ นะครับเพราะนั้นเป็นเรื่องที่ผมฝากถึง ในงานที่ท่านจะดำเนินการในปีต่อไปแล้วผมก็ยังมีเวลาที่จะตามจี้เรื่องนี้แต่ผมคิดว่า ไม่ใช่ว่าผมไปบังคับให้ท่านทำในสิ่งที่ท่านไม่อยากทำแต่ผมเล็งเห็นว่าตรงนี้มันจะเกิดประโยชน์ อย่างมากต่อเป้าหมายที่ท่านจะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายกันมาจนถึง ทุกวันนี้ผมไม่อยากจะไปซ้ำประเด็นต่างๆที่กล่าวมาแล้วเพราะฉะนั้นผมเพียงแต่ว่าขอให้ท่านเพิ่มโครงการนี้ขึ้นมาแต่ไม่ได้หมายถึงโครงการในหน้า218นะครับหมายถึงว่าเชื่อมโยงโครงการ สมาธิ แล้วก็เรื่องของ สติ ซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่และก็มีความสำคัญแต่ไม่ค่อยจะมีคนพูดถึงกันนั้นในสภาแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นสสและสวขอบคุณครับ